ภูมิมอย on tour มาทำอะไรครับ เออ รถ service คันนี้คุ้นๆครับ อ๋อ เอกสาวครับ มาเยือนถิ่นอำเภอวารินครับ อุบลราชธานี มาเฮ็ดหยังครับ มาจูนตู้ มาเครื่องยังมาเติมของครับ มาเติมของ นี่ครับ เดินทางมาร่วมเกือบห้าร้อยกิโลครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
ไม่เห็นยังเลยครับวันนี้
สวัสดีครับ มาจุลแห้ครับเพิ่มฮอนให้เพิ่นครับ
อ๋อไซฮอน
แมนครับ
เพื่อความสะใจ
แมนครับ
อ่า เติมของครับ เติมของมาแล้ว
เดี๋ยววันนี้เคยไปอำเภอเนาะผมเริ่มอำเภอเนาะ
น้ำยืน มอเตอร์สแตนครับ <laughs> เสร็จจากนี้ไปมอเตอร์สแตนครับน้ำยืน
พอพอไอ้ทองฟันมาแล้วเฮ้ยไปพอแล้วพอพอ
อ๋อ
พอพอกันปัน
ฮอนแต่งฮอนแต่ง โอ้ นี่บอกฮอน
แมน ต่อต่อแลนกันต่อแลนเขาเขารถกันเลย
อ่า
นี่ก็สุดหล่อครับสุดหล่อมาสองคนมาเลยครับสุดหล่อมาสองคน แต่บ่โสดจากคนเนี่ย บ่โสดจากคนครับมีเมียไปแล้ว
มาตอนนี้โสดอยู่
เดี๋ยวที่โสดอยู่ดิ
โสด โสดเพราะอ้ายแล้วแต่คนถาม
เอานั่นลงมาเอาแหลกเอาแหลกลงมานั่งไง ไหนเอาแหลกเอาคอมตั้งแหลกลงมานั่ง นั่งอยู่ มันสูงมันต่ำเอาแหลกนี่แหลกเพิ่มแหลกลงมา ตู้มอเตอร์ก็ได้ตู้มอเตอร์ลงมาก็ได้ไป
โอ้ คือจังไอ้หมู่ผู้เพิ่นมาขายอิหยังกับเครื่องกรองน้ำให้เนาะเนี่ยเนาะ
สมบัติด้วยครับสมบัติด้วย
มาสาธิตของ อ้อมอนิเตอร์เพิ่มอีก
มอเตอร์คนละคันครับคนละคันนึง
อ๋อ power
มอเตอร์นั่งครับ
เอามานั่งดูสปอ โอ้ นี่ครับก้น โอ้ย ปากฮอน
ปากคอนแต่ง เดี๋ยวเขาเอาคอมเขาพ่อก็ได้ มีหาตัวนั่นก็ได้จูนล้อ อะไรครับอะไรครับ
ปันเลย แบตเบิดล่ะ โทรศัพท์
เดี๋ยวนะ
นี่ล่ะมันยังสวง โล่งๆ หันไปด้านคู่สว่างไหมล่ะ เออ พอดีตัวละ ตอนนี้อยู่บ้านทั้งสายครับ ตำบลอย่างนี้ น้องกินเพี้ยน อำเภอวารินครับ นี่จากอำเภอเมืองครับ ชัยภูมิมาอำเภอวาริน แต่รถคันนี้อยู่ศรีสะเกษครับ อำเภอกันทรมของเสียผู้ม้อยครับ ออนทัวร์
เอาไป เอาไป
มาจูนระบบใหม่ครับ แล้วก็ติดตั้ง ฮอล ตอนนี้มีมีเหรอสาม ฮะ ใส่ซีนวะ
ไอ้ซี ลูกน้องมันจะตั้งมาก่อนหรือว่ามาสัก
โอ้ เห็ดคักแท้ เปิดแข่งพยาบาลย่ำสอบวะ เออ อ่า ตอนนี้กำลัง เช็คจูน เช็คดอกก่อนครับ แล้วก็จะเสริม ฮอนเข้าไป อ๋อคือมืดเหรอ โอ้ลมกับลม อย่างน้อยเนาะ แนวกองน้ำบ่ นี่คือกระบวยนะครับ โอ้จอเลยบ่
ข้างหน้านี่
นี่คือ ฮอนนะครับ เพื่อที่จะ ใส่เพิ่ม ครับ ตอนนี้มีอยู่สามครับ โอ้ยึดตัวเดียวก็อยู่อ่ะ นี่เพิ่มเป็นตัวที่สี่ จอนนำทางก็คือวะ เสร็จเรียบร้อย วิดวิดเพราะมันกว้างอยู่ ติดใส่อ่ะ อ๋อ ติดต่อกันมา อ้าว ยิงครับ ยิงเข้าไป เรียบร้อย เดี๋ยวใส่แรมกดมันครับ อัปเกรดก็เป็นสี่ ปาก
อันนี้จะแบ่งความถี่ของชัดเจนเช่นอย่างว่าอันนี้เป็นเบสเบส mid low ครับ mid low อันนี้ก็เป็น
ครับ
mid เสียงกลางสิบสองนิ้วครับสิบสองนิ้วเส้นเหลืองครับทำงานอยู่นี่ถ้าสีฟ้าเนี่ยคือเป็นเสียง
ครับผม
horn เพราะว่าจุดเนี้ยสิบสองนิ้วมาไม่ถึงแน่นอน อืมมันมาไม่ถึงครับก็เลยเอา
อืม
horn มาช่วยตรงนี้ครับ
ระยะไกล
ระยะไกลครับระยะไกลสิบสองนิ้วมาถึงเป็นความถี่ที่ทำงานยาก
ครับ
ทำงานยากกว่านี้ครับสิบสองนิ้วก็ยากเพราะว่ามากินความถี่กว้างแล้วมันมาไม่ถึงครับแต่มันจะทำให้เสียงกลางสั่นไม่ไม่เวลาเลยไปเดินประมาณสักร้อยเมตรน่ะจะเหมือนขี่กระเทอะคาคอกึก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 
ครับ ไปแล้ว เริ่มไปแล้ว
อาการนั้นครับอาการนั้นแล้วก็เอา horn มาเพิ่มครับตรงเนี้ย horn มาเพิ่มอันนี้ก็เป็น mid high ครับอันนี้ก็เป็น high ครับหกทางพอดีสำหรับเนี้ยหกทางพอดี
อ๋อหกทาง คอร์สหนึ่งตัว
ครับ
จบ
ตอนนี้กำลังต่อระบบอยู่
ครับ
ยังไม่เสร็จ
เพิ่นเดินทางมาแต่เช้าครับแต่มาฮอด
<laughs> ต้องรอ ไกลครับไกลสี่ร้อยกิโลครับถือว่าไกลมากแล้วเดินทางต่ออีกร้อยโลอีก
ไปอำเภอน้ำยืน
อำเภอน้ำยืนอีกโอ้อันนั้นก็มาติดตั้งระบบรถแห่ทั้งคันเหมือนกันครับผมครับ
เมื่อแรงคงจะบ่ทันหรอกครับ
บ่ทันครับเมื่อแรกอาจจะน้องดูบนครับ <laughs>
<laughs> อย่าไป
เราได้ไปจูนพรุ่งนี้
ห้ามห้ามมีแอลกอฮอล์นะครับ อุบลนะ
ไม่มีไม่มีครับไม่มีครับปลอดครับปลอดเหล้า
ก็ว่าสั่นละโอ้มาหอดอุบลเถอะ มาจะใส่อีก โอ้มันฐานของไฟรถมานี่
แม่นครับสอดเขาในขามันเลยครับ
ขาไม่มันคือผสมไม่แท้
ได้อยู่ ฝากเก็บมัดเก็บครับลม
นี่ครับตัวเป็นหมื่นนะครับนี่ <laughs> คานี่ <laughs> พี วี ซี เอ้าขอให้ลูกหลานเดินทางโดยปลอดภัย <laughs> สำนักงานดึงไหมสามสองหนึ่งไปนั่นมาอีกแล้ว <laughs> มาแล้วอ่าจูนแล้วครับโอ้ว่าท่านใส่สายอยู่อ่าตอนนี้กำลังดึง ดึง ดึงทั้งสี่ทางครับ เข้าหากัน <laughs> เบสกลางฮอนแหลม เบสกลางฮอนแหลมเออสี่ทางพอดี <laughs> ดูกราฟครับดูกราฟอันนี้เป็นเสียงกลาง เป็นมิดครับมิดมิดมิดคือมือไหนเนี่ยบ่เห็นเลย โอ้ แต๊บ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  โอ้แหลมพาหูขนาดนี้โอ้ แสบหูขนาดนี้มันเงียหู แหลมสุดยอดแฮง มันมันต้องเปิดหน้าแห่แน่เลยเนาะคันปิดไปมันกล้องอ่ะมันดันกับรถหลังอ่ะ
มัน มันซื้อโป่งมาดิ ห่อน
ข้างหลังเลยเห็นยังอยู่วะกอบบ้างเลยวะ
น่าจะนิดนิดหน่อย
มีห้อนบ่ข้างหลัง ไม่แดงเลย
ตอนนี้ power ดังไม่ครบครับ หน้าดังสิบสองดอก ไหนว่าตรงไหนต้องเปิดสองคน ตรงนั้นกดฟ้าเจ้ายัง กดฟ้าเจ้ายัง
โอเคครับ หน้าเสร็จแล้วครับเรือหลังบ่
ครับ
ตอนนี้คือเอาทั้งหลังครับ เอาข้างหลัง โอ้ขาไม้ ขาไม้นี่ซื้ออยู่ละหาซื้อได้ตามร้านวัสดุก่อสร้างนะครับ จูนหน้าเสร็จแล้วก็จูนหลังต่อ เป็นยังไง ถอยบ่ อ๋อเดินหน้า อ้าวมาต่อเอา <laughs> คิดว่าจะเป็นสไปสไปเดอร์แมนบ่
เอาเดี๋ยวนี้ เออ จับไปก่อน
เออเอา ดี ไอ วาย ไปก่อนนี่
เจอแล้วนี่
หาซื้อได้ที่ ร้านค้าทั่วไปครับ ลาซาด้าก็มีครับค้าไม้รุ่นนี้
เราไม่ขาดหรอก
มันบ่ขาดแต่ว่ามัน
มิติใหม่ของรถแห่
บ่ดัง
บ่ถึงครับ บ่ถึง
มันเปิดบ่ได้บ่
เปิดได้เยอะ
ระวังระวังระวังไหลด้วยพี่บันไดกว่า จะถึงแล้วนะ
ไม่ถึงครับ
ไหลนะครับ
ถอดเกิบดิถอดเกิบถอดเกิบ
ไม่ได้เกี่ยวคนนี่จะคนแรกเลยนะ
อ่ะเกิดอะไรขึ้น ขึ้นไปยังกันเนาะสามคนสี่คนนี่ ดอกดังไหมครับ อ๋อเป็นน้ำมันควัน
หางหมูนะ โอ้ หมูกัดไปแล้ว ตะวันเลยนะตะวันนี้ นี่ ว่ามีทำ
อืมเหม็นควันรถ ควันน้ำมัน อันนี้ละโอ้ขอบคุณครับ
แม่คนหน่อยอยู่ทางบ้าน
กรุก ยังบ่ครบครับอ่าเพราะว่าใส่งานหลายก็ต้องมาเช็คสมาเช็คประจำปีแล้ว เอาเขาไม่ maintenance ใหม่ โอเค อ้าว maintenance เสร็จเรียบร้อย เก็บของไปต่อ อำเภอวอเตอร์สแตน
Yes sir.
อ่าระวังให้ดีเด้อมันอยู่ใกล้ชายแดนเขมร
จ้ะ
มันดีขึ้นดี ตอนนี้คือ ต่างฝ่ายต่างประชิด ชายแดนหน่อยเด้
วางชัน
เอ้าบ่เบิ่งข่าวติ
อืม
มื้อนี้ก็คอปเตอร์บินจากค่ายรอบวันสองไปแล้วแต่เช้าอะ บ่ได้เว้าเลยนี่
เจ้าแล้วพาไปเจ้าเจ้าทิศเลย
บ่เด้วบ่จักคือกัน
นี่อะไร
น้ำยืนบ่ค่อยได้ไป น้ำยืนกันทะลักอะมันใกล้ๆกับเขาวิหารเลย มอง เคยไปโจทย์กันนั่นล่ะ <laughs> อ่าจบลงไปครับสำหรับการ อัปเดตครับ แต่ยังไม่สมบูรณ์
ยังมีข้างหลังสมบูรณ์ครับ
ครับ
มันก็ นี่แล้วมันก็ยัง ใส่ได้เลย
ก่อนก่อน
ข้างหลังเอาพงไปทางสี่ สี่ดอก แล้วผมก็ให้แกไปอัปเดตใส่ฮอนไปเลยเป็นหกทางจริงไปเลย
โอ้สบายเลย
อันนี้เป็นหกทางรุ่นเก่ามีหกทางรุ่นใหม่มาอีก
ครับ
ค่อยจะพุ่งเหมือนข้างหน้าเห็นไหมข้างหน้ามันพุ่งครับเพราะมีของช่วย
พอใจไหมครับข้างหน้า
ข้างหน้าโอเคครับ
โอ้ผมว่าไปร้อยเมตร
สบายครับข้างหน้าข้างหน้าเป็นฟังก์ชันสองพันยี่สิบห้าเวลาเดินเนี่ยมันจะตามตามหลังเราไปเลย
แม่นครับ
ตามหลังไปเลยครับเนี่ยข้อดี
สุดยอดดีๆข้างหน้าแบบโอ้โห
จวดหูดับ
กล้าปะทะ
แต่ข้างหลังเนี่ยก็มันมีแต่ลำโพงเนาะมันก็เลยดังแบบชัด
ซับซอบ ยังซับซอบอยู่
ครับดังแบบชัด ส่วนรถแห่ปีนี้คนคนมักแบบจัดจัด แต่ยุคแต่ละสมัยเนี่ยคนฟังก็เหมือนกัน
ครับต้องอัปเดตตลอดอัปเกรดอัปเกรด
ใช่ครับ ใช่ครับนี่ก็จะเดินทางต่อไปอำเภออะไรก็คงเดิมแล้ว
มอเตอร์สแตนครับ
มอเตอร์สแตนเอามอเตอร์สแตนลูกน้องมนุษย์อีกสามคน
น้ำยืน ประมาณร้อยกิโล
ต้องรับลูกน้องมากินข้าวแล้วก็ไปดูงานลูกน้องพรุ่งนี้เช้าจะเสร็จแต่เช้า
ถ้าผมบ่ติดงานอื่นผมสิไปน้ำอยู่
ประมาณนั้น ครับผม
ค่างาน โอเคครับเจอกัน
<laughs> โอเคครับผมครับขอบคุณครับผมครับครับผม
คลิปต่อไปครับผมครับผม นี่ครับรถแห่ภูมิมอยออนทัวร์ครับ คันเดียวในอุบลครับที่เพิ่นนำมาเฮ็ด <laughs>
เรามาเก็บรายละเอียด
ละละกันเพิ่นบอกว่านำมาบ่พอเอาไปเฮ็ดอีก
เอาไปอีกไปแล้วสมบูรณ์
เอาไปอีก
สมบูรณ์
ยี่สิบห้าครับเอาไปครับอ่าโอเคครับก็จบลงไปสำหรับคลิปนี้ ยีลากนิเลียซาวครับ หนาวกันหนาวหนาวที่เดือนหา
หนาวซื้อ
หนาวหนาววนเอ๋ก็หนาววนเลยเหมือน จะพูดหนาว
ญี่ปุ่นหนาวครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไปซี่เลยยังไม่เศร้าได้ใส่แขนยาวเลือด
อืม ขอบคุณกัน ดีแล้วใครก็ฮอน มาเข้าไปต่อ
ครับแล้วไป
ไปไปไปกินข้าวข้างจะภาพ
ครับกินของท่านจะผับ
ไปกินข้าวข้างจะภาพผมครับ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยลูกน้องลูกน้องเหรอ
ครับ
<laughs>